สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ BB ART Studio กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ Art Diary สำหรับ EP ที่แล้วนะคะ เราพูดถึงผลไม้ที่มีเปลือกสีแดงนะคะ ก็คือลิ้นจี่นั่นเอง และใน EP นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขออยู่ในหมวดผลไม้อีกสักคลิปค่ะ แต่ว่าเป็นผลไม้ที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะคะ ก็คือช่วงเดือนมีนาคมเมษายนเนี่ยแหละ และผลไม้ที่ว่านี้นะคะ ก็คือมะม่วงนั่นเอง แต่เราจะไม่ได้พูดแค่มะม่วงค่ะ เราจะพูดถึงเมนูขนมหวานที่เป็นเมนูยอดฮิตและโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ถ้าพูดถึงข้าวเหนียวนะคะ ภาพของเราก็คือคนไทยจะกินข้าวเหนียวข้าวเจ้าเป็นอาหารคาวเนาะ แต่ค่ะ แต่ทำไมสำหรับเมนูนี้ถึงได้กลายเป็นอาหารหวานไปได้นะคะ สำหรับข้าวเหนียวมะม่วง ใครเป็นคนต้นคิดที่จะเอาข้าวเหนียวเนี่ยที่เป็นของคาว มาจับคู่กับผลไม้ที่มีรสหวานนี้จนกลายเป็นเมนูของหวานสุดฮิตที่ดังไปทั่วโลกได้ขนาดนี้นะคะ และจุดกำเนิดของเมนูนี้มันมาจากที่ไหนกันแน่ เราไปหาคำตอบด้วยกันเลยค่ะ สำหรับที่มาของการเริ่มกินข้าวเหนียวมูนคู่กับมะม่วงก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะทุกคน มีการสันนิษฐานกันว่าเริ่มกินเมนูนี้กันมาในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ในช่วงรัชกาลที่2 แต่ที่แน่ๆนะคะ ก็คือกินข้าวเหนียวคู่กับผลไม้เนี่ยมีการปรากฏอยู่ในหลักสูตรอาหารคาวหวานไทยในสมัยรัชกาลที่5นะ แล้วก็ยังคงเป็นที่นิยมกันมาตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันค่ะ โดยในรัชกาลที่5นะคะ ก็เริ่มมีการเอ่ยถึงเมนูมะม่วงกินคู่กับข้าวเหนียวมูนมากขึ้นค่ะ และสายพันธุ์มะม่วงที่นิยมนำมากินคู่กับข้าวเหนียวมูนนะคะ นั่นก็คือมะม่วงพันธุ์อกร่องที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะ ยิ่งนำมาทานคู่กับข้าวเหนียวพันธุ์เขี้ยวงูที่ตัวเมล็ดนะคะ จะมีลักษณะเรียวยาวนำมาคลุกเคล้ากับน้ำกะทิ แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิปรุงรสเข้มข้นนะคะ ก็ยิ่งทำให้เมนูข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยกลายเป็นของหวานที่คนไทยนิยมกินเพื่อเพิ่มความสดชื่นคลายร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วทำไมคนไทยถึงต้องกินข้าวเหนียวกับมะม่วงนะคะ ก็คาดว่าเป็นเรื่องปกติที่คนไทยในสมัยก่อน พยายามที่จะหาผลไม้ที่สามารถกินคู่กับข้าวเหนียวมูนแล้วมีรสชาติที่อร่อยลงตัวนั่นเองค่ะ แล้วคนไทยนะคะ เริ่มกินข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียวเนี่ยกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ในดินแดนตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ข้าวถือว่าเป็นแหล่งอาหารหลักที่สำคัญ เราจะพบกับวัฒนธรรมร่วมทางอาหารนะคะ กับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาว มาเลเซีย อินโดนีเซียนะคะ รวมถึงดินแดนตะวันออกไกลอย่างจีน ญี่ปุ่นนะ โดยพื้นเพเดิมคนไทยเนี่ยเริ่มกินข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวมาตั้งแต่ก่อนสมัยทวารวดีนะคะ ก็คือประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 แล้วต่อมานะคะ ข้าวเจ้าก็เริ่มเป็นที่นิยมปลูกกันมากในภาคกลางและใต้ ซึ่งนิยมปลูกกันมากกว่าข้าวเหนียวนะคะ เนื่องจากว่าสภาพอากาศความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการปลูกข้าวที่ได้รับจากต่างชาตินะคะ ทำให้มีผลผลิตที่ดีกว่า ส่วนภูมิภาคอื่นก็ยังคงนิยมข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าปะปนกันไปนะคะ อย่างภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน เพียงแต่ว่าภาคกลางก็ไม่ได้ทิ้งข้าวเหนียวไปซะทีเดียวนะทุกคน ด้วยคุณสมบัติของข้าวเหนียวที่มันจับตัวกันเป็นก้อนได้ง่าย ภาคกลางก็เลยนำมาทำเป็นของหวานกันซะมากกว่าค่ะ ขนมไทยส่วนใหญ่จึงทำจากแป้งข้าวเหนียวนั่นเอง ส่วนวัฒนธรรมการทำอาหารด้วยกะทินะคะ ก็เริ่มจากพื้นที่ภาคกลางและภาคใต้ค่ะ จะนิยมมากกว่าทางแถบภาคเหนือกับภาคอีสานนะ เนื่องจากว่าต้นมะพร้าวเนี่ยปลูกได้ดีในพื้นที่ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ เหมือนที่เข้าใจกันโดยทั่วไปว่าอาหารภาคกลางก็มักจะใส่กะทินะคะ รวมถึงภาคใต้ด้วย จากทั้งหมดที่พูดมานะคะ ในเรื่องของที่มาเนาะ เราจะระบุไปชัดเจนเลยว่าที่มาของเมนูข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมาจากไหนก็อาจจะยังไม่เป็นที่แน่ชัดที่เป็นรูปธรรมมากนักนะคะ เพราะว่าดูแล้วเป็นเมนูอาหารหวานที่เกิดจากวัฒนธรรมการกินอาหารท้องถิ่นที่มีการพัฒนามาเรื่อยๆเนาะ การที่เราจะไปหาต้นกำเนิดของข้าวเหนียวมะม่วงว่าเริ่มจากจุดใดใครเป็นคนคิดอันนี้อาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึงนะคะ ไม่เหมือนอย่างขนมไทยที่เราเคยได้ยินนะ อย่างพวกทองหยิบทองหยอดใช่ไหมคะ ที่คนไทยเราสามารถพูดได้เต็มปากว่า อ๋อ มันเป็นขนมที่มาจากวัฒนธรรมอาหารของชาวโปรตุเกสนำเข้ามานะคะ แต่ถ้าเราจะไปถามหาว่าที่มาของทองหยอดในประวัติศาสตร์โปรตุเกสเนี่ย ใครเป็นคนคิดคนแรกนะคะ ในประเทศโปรตุเกส อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ยากพอกันนั่นเอง กลับมาที่ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ มีอีกหนึ่งข้อสงสัยที่เชื่อว่าทุกคนจะต้องเคยตั้งคำถามแน่นอน เวลาที่เราจะกินข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ ว่าเราจะต้องราดกะทิที่ข้าวเหนียวหรือราดกะทิที่มะม่วง อันนี้เชื่อว่าเป็นคำถามคาใจของคนชอบเมนูข้าวเหนียวมะม่วงที่ต้องถูกหยิบยกขึ้นมาเถียงกันเป็นประจำแน่นอนนะคะ แต่สุดท้ายก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้อีกเช่นกันนะคะ ว่าระหว่างมะม่วงกับข้าวเหนียวเนี่ยเราควรจะราดกะทิไปที่ไหน ซึ่งความจริงแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะว่าอยากจะราดกะทิบนอะไรนะคะ เช่นถ้าชอบข้าวเหนียวมูนที่ฉ่ำไปด้วยน้ำกะทิก็ราดไปบนข้าวเหนียวนะคะ ส่วนใครที่ไม่อยากให้น้ำกะทิเนี่ยซึมลงข้าวเหนียวมูนก็ราดน้ำกะทิบนมะม่วงแทนนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยสำหรับชาว BB ของเรานะคะ ใครอยู่ทีมไหนนะ ใครอยู่ทีมราดบนข้าวเหนียวก็ลองคอมเมนต์มาว่าทำไมนะ หรือว่าใครที่อยู่ทีมราดบนมะม่วงก็ลองคอมเมนต์มานะคะ ส่วนฝ้ายได้หมดค่ะไม่ติดขอแค่ข้าวเหนียวดี น้ำกะทิเข้มข้น มะม่วงหวาน ทุกอย่าง perfect ค่ะ กินได้หมดค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะยังหาข้อสรุปไม่ได้นะคะ ทุกอย่างยังดูคลุมเครือไปหมดว่าจุดเริ่มต้นอะไรมาจากไหน เรารู้แค่ช่วงเวลาที่มีการบันทึกหรือว่าประมาณการนะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดและสิ่งที่เราทำได้แน่นอน ฟันธงได้แน่นอนก็คือเราต้องชื่นชมในความสร้างสรรค์ของบรรพบุรุษนะคะ ที่รังสรรค์สรรสร้างเมนูต่างๆ เอามาลองจับคู่ผสมผสานกันจนเกิดเป็นเมนูที่แสนอร่อยให้เราได้กินกันทุกวันนี้นะคะ และหนึ่งในนั้นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงแสนอร่อยนั่นเอง ปรบมือค่ะทุกคน และอีกหนึ่งคำเตือนนะคะ ที่ฝ้ายอยากจะฝากทุกคนไว้ว่าถึงมันจะอร่อยแต่ว่าอย่ากินเยอะนะคะ แคลอรี่มันค่อนข้างสูง น้ำตาลมันค่อนข้างจะเยอะสำหรับใครที่มีโรคความดันเบาหวานหัวใจนะคะ ก็อยากจะให้ลองเปลี่ยนจากข้าวเหนียวขาวมาเป็นข้าวเหนียวดำแทนอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้มีสารอาหารมากขึ้น แล้วก็ลดปริมาณแคลอรี่ลงนะคะ ยังทำให้เราเพลิดเพลินกับข้าวเหนียวมะม่วงแบบฟินได้เหมือนเดิม ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลและไขมันที่ค่อนข้างสูง ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เป็นยังไงบ้างคะ เมนูข้าวเหนียวมะม่วงที่ฝ้ายนำมาฝากกัน ถ้าใครชื่นชอบคลิปสไตล์แบบนี้นะคะ ได้สาระความรู้แบบเบาๆนะทุกคนเน้นนะคะ เบาๆนะคะ เราจะไม่ได้ลงลึกเพื่อไปแข่งแฟนพันธุ์แท้ใดๆทั้งสิ้น เป็นคลิปที่มีสาระและมีภาพประกอบที่เพลิดเพลินผ่านการวาดภาพระบายสีในแบบฉบับแม่บ้านฟรีแลนซ์นะคะ ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าทุกอย่างเราเป็นแบบงานอดิเรกใจรักนะคะ เราไม่ได้ลงลึกเพื่อไปแข่งแฟนพันธุ์แท้หรือไปสอบที่ไหนนะทุกคน ฟังเอาเพลินๆนะคะ ทุกอย่างเสร็จเพื่อความเพลิดเพลิน และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตาม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ต้องกล่าวคำนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย